ไม่อ้อมไม่อ้อมเหตุผลของการยื่นในครั้งนี้คือลูกกูแค่นั้นเอง
ไม่เกี่ยวป้าหนูไม่เกี่ยว
แล้วก็ที่ปรึกษาของบ้านนี้คือนักโทษของบ้านนี้
ไม่เกี่ยวเขา ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย
จริงไหมล่ะ มันจะมีอะไรที่บังเอิญประจวบเหมาะขนาดนี้ผมแม่งก็สีเดียวกัน
ก็จริงนะ ช่วงนี้ผมคาใจกับการเตรียมมากเลยบอส
แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ต้องอยู่ที่ว่าใครไปหัวช้างได้ไวกว่ากัน
ไม่ทำอะไรครับบอส
อ๋อ พูดเฉยๆพูดลอยๆกูไม่รู้อ่ะแต่ยังไงลูกกูอ่ะกับน้องกูอ่ะไปกันรอดแค่นั้นแหละกูฟันธง ที่มีหนังอะไรดูบ้างวะช่วงนี้ แป๊บหนึ่งเลื่อนหาหนังก่อน ที่หิวข้าวอ่ะกินอะไรดีวะ เบื่อชิบหายเลยว่ะข้าวกับข้าวเดิมๆ จะถามลูกกูแม่งก็แดกแต่อาหารคีน
เอ้า อร่อยนะป้าอาหารคลีนอะ
มึงสั่งร้านไหน
Clean with me ป้าลอง search ดูดิ
ไหน
ในแก๊ปอะไรเงี้ยมีหมดเลยป้า
มีผักไหม
มีมันเหมือนอาหารปกติเลยอะป้าซึ่งมันแบบแต่มันเป็นอาหารคลีนนะป้าอร่อยมากอันร้านเนี้ย
จีน
Clean with me
สาทร
ใช่สาทร
โอ้โห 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 เหี้ยน้ำยายพ่อน้ำลายหยดลงพื้นเลยอ่ะ โอ้แดกไม่ไหวว่ะไอ้แปนลูก
ป้าทำไมป้าไม่กินผักเหรอ
เออ
เอ้ยอันที่มันเป็นอันอื่นๆก็มีนะที่มันไม่มีผักอะ
ทำไมถึงต้องกินผัก
อืมกินผักมันอร่อยอะ
ไม่เห็นอร่อยเลย
อร่อยนะพี่มันกรอบๆดีอะ
มันไปกินหนังไก่อะไรเงี้ยถ้างั้นแหละกินกรอบ
เอ้า อันนั้นมันอ้วนไงพี่
ๆแล้วรู้ได้ไงว่ากินแล้วอ้วน
ไม่รู้เห็นเขาว่ากันว่า
เขาว่ามาก็เลยเชื่อเขาเหรอ
ก็เลย ถูกถูกก็เลยเชื่อ
โดนหลอกง่ายซะด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี่เดี๋ยวโทนี่ดูแลเองโดนหลอกง่ายอย่างเงี้ย
ถูก
โทนี่ไม่ยอมให้ใครมาหลอกหรอก ใช่ไหมลูก
ค่ะป้า
คืออะไรกูเจอกู search ไอติมมาเจออาหารหมานะกูงงจัดเลย
ก็ดูมึงแดกกับมันแดกดิเหี้ยมึงไม่แปลกตรงที่บอกว่าหนังไก่ไม่อ้วนเหี้ย ไอสัตว์นี่
เขาบอกกินเนื้อดีครับถ้ากินในปริมาณที่พอดี แต่ที่ผมอ้วนเพราะว่าผมกินไม่พอดีไงผมกินแล้วกินอีก
อืม
จริงๆมนุษย์เราจริงๆเอาจริงๆกินเนื้อไม่อ้วนเลยเว้ยพี่สาระ
กินเนื้อไม่อ้วนถ้าเนื้ออย่างเดียวไง
กินอะไรก็ไม่อ้วนนะกิน
ไม่ก็ กินอะไรก็ไม่อ้วนครับถ้าเกิดว่าเรากินในปริมาณที่พอดีจริงๆ ไม่เกี่ยวว่าต้องกินผัก ผมเอาจริงๆผมก็กินผักพี่ก็เห็นเวลากินโน่นกินนี่ผมก็กินผัก
ใช่
ไม่เห็นช่วยเลยเพราะว่าผมกินเยอะ
โอ้ยอย่าเรียกว่ากินเยอะเลยเฮียเรียกว่ายัดห่าดีกว่า
อ่ะใช่ไหมล่ะ
เออ
คนที่อ้วนคือคนกินเยอะครับไม่ใช่คนกินเนื้อ
ก็มึงกินเยอะไงมึงดูดเสร็จปุ๊บมึงก็กินมึงดูดเสร็จปุ๊บมึงก็กิน
เพราะว่าเรา happy นั่นคือความสุขของเราถ้าเกิดวันหนึ่งผมตายในขณะที่ผมกินก็อยากให้รู้ไว้ว่าผมกำลังยิ้มอยู่
ปอมันกินของ ไอ้ปอมันกินของหวานด้วยครับนะ น้ำตาลนะกันนะ
จริง
อ่าใช่ผมกินน้ำตาลเยอะ
เฮียเครื่องบดไอติมคือมึงตายตอนกินนี่คือมึงกำลังยิ้มอยู่
ใช่
ถูก อย่าเศร้าไปเลยครับเพราะผมกำลัง happy ถ้าเกิดว่าเราสมมติวันหนึ่งเราตายในขณะที่เรามีความสุขอยู่ผมว่ามันก็ดีแล้วนะครับเพราะอย่างน้อยความรู้สึกสุดท้ายเราก็มีความสุขอยู่ดี
ใช่เหรอ
ใช่
มาถ้าอ้วนก็อ้วนเพราะน้ำตาลนะครับนะ
โอ้
ผมเห็นช้างก็กินแต่ผักครับ
ดูใช่ได้ อะไรนะ
ผมเห็นช้างก็กินแต่ผัก
กินอ้อยไอสัตว์
ก็นั่นแหละครับผลไม้ครับนะดูดิ
เออ
ช้างพ่อมึงสิกินผักเฮีย
เบลเลอร์เลย
เขามันกินหมดครับนะช้างอ่ะจริงๆแล้วมันไม่ได้กินอ้อย
นะดูพวกสิงโตเสือดิ
จริงๆ ช้างไม่ได้ชอบกินอ้อยนะครับช้างมันกินอะไรมันกินอะไรก็ได้ครับที่มันมีให้กิน
ไอควายแล้วอย่างงี้ค้างคาวแย่งลิงกินกล้วยได้ปะ
มันก็ต้องอยู่ที่ว่าเขาชอบไหมบางตัวก็อาจจะชอบครับคนเราไม่เหมือนกันครับนะอะไรนะ
ค้างคาวยังแดกกล้วยเลยเฮีย
ไม่ใช่นะเพลงอะไรเนี่ย
เอ้าอันนั้นเพลงอันนั้นคือหลอกเหรอ
เอออันนั้นมันเป็น
เอาไอ้เฮียหลอกเด็กไอ้สัตว์
อะไรของพี่เนี่ย
พวกกูหาต้องสั่งอะไรกินก่อนดีวะ
แต่เมื่อกี้แรบบิทบอกอยากกินกล้วยนะ
เออจริงแต่ไม่ใช่กล้วยมึงนะกล้วยมึงไหม้เกินมันบอกอะตะเกียบมึงได้ยินปะ
อันนี้ใช่เพลงไหมอันนี้
มึงคิดว่าไง
เอาจริงก็งงเหมือนกันแล้วแดดก็ไม่ได้ตากไม่ดำวะไอ้เหี้ย
ก็มึงใช้บริการเว็บบ่อยไง
ไม่ใช่ครับพี่อะไรนะ แล้วคือผมหาไอติมตั้งนานก็ไม่มีให้กินสักทีเนี่ย
มึงหยุดแดกเหอะไอติมไอ้เหี้ย
ไม่ผมยังไม่ได้สั่งเลยผมแค่หาแบบหาไมโลไงไม่มีอะไม่มีก็ไม่สั่ง เอาถ่านอย่างเดียวพอละ ผมนั่งเลื่อนอยู่นานแล้วแล้ว search ไอติมมาเจอแม็กกี้อย่างเงี้ยที่เหี้ยสุดคือเจอผ้าอนามัยเนี่ยงงมากอันนี้พูดตรงๆเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเขาคิดว่าเป็นแซนด์วิชหรือเปล่า จริงปะล่ะแซนด์วิชสตรอเบอรี่อ่ะ
จะรั่ว
<laughs>
ไม่ติดกันสักทีวะ
มึงเชื่อกูเหอะนี่แหละชีวิตสภา
ไปแล้วนะ reset ไง
นี่แหละชีวิตสภาเว้ย ต้องอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะป๊า
ลูกกูก็ไม่มีเวลาไปหาผัวอีก นี่ไงกูเลยต้องมานั่งหาให้ไงเลิกไงไง ถึกใจเจอดิ
ดีค่ะดีดีดีป๊า
ถึกใจเจอดิ เฮ้ยแดกป๊อปคอร์นดีกว่าวะ
ดีครับเมื่อกี้ผมสั่งไปแล้ว2 ถุงแล้วเราลงโกไปนั่งดูหนังก็กิน
เมื่อกี้เปิด Netflix เอ้ย Netflix เจอเรื่องอะไรไม่รู้วะ
Netflix เจออะไรนะ
มีเรื่องซีรีส์มาใหม่8 ตอน
เรื่องอะไรพี่
เรื่องอะไร
ล็อกวูด
ล็อกวูด
ฆาตกรปะ
บริษัทรับล่าผีอะนะ
อ๋อ Ghostbuster ที่มียางมิชลินตัวใหญ่ๆแล้วมันฉีดไอ้นี่ใช่ป่ะเครื่องพ่นอะตอม
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ ชื่อมันชื่อว่าล็อกวูดอะ มี8 ตอน
อะไรให้กับอะไรโอ้ย
แล้วมีล็อกวูดแล้วมีล็อกลีไหม
ล็อกลีน่าจะนารูโตะ ดีนะ
แล้วนอกจากล็อกลีมีล็อกแมนไหม
โหอย่างเก่าอ่ะ
แล้วนอกจากล็อกแมนแล้วมีล็อกแขนขึงไหม
<laughs> ผมจำได้ว่าตอนที่เกมล็อกแมนมันเพิ่งออกอ่ะผมมาอยู่อนุบาลผมจำได้เลย
มึงไม่เคยทันยุคดิจิมอนเหรอวะ
ทันดิจิมอนทัน
ดิจิมอนเขย่าชนกันอะ
เออขยะชนกันอ่ะ
จริงเมื่อก่อนเพื่อนกูอะหน้าโรงเรียนมันจะมีร้านนี้ไว้ร้านขายของอยู่
ธรรมก๊อตอะธรรมก๊อตอะเคยเล่นนะเคยเล่นธรรมก๊อตปะ
แล้วก็ได้เคย
เคย ไอ้บินเมื่อก่อนอะตอนอยู่ประถมใช่ไหมมันเด็กเด็กอะเพื่อนกูอะแม่งแบบไม่ค่อยมีตังค์ใช่ป่ะเพื่อนกูอะแล้วแบบคนเขาเขย่ากันทั้งโรงเรียนเลยไปแอบเอามาเล่นใช่ป่ะ
อ่า อ่า
เขย่าเขย่าเขย่ากันเพื่อนกูทำไงรู้ป่ะ
ทำไง
มันจะเป็นดิจิมอนแบบเอ้ยมันจะเป็นแบบแขวนไว้อยู่ข้างหน้าร้านใช่ป่ะ
สวัสดีครับพี่สวน
อ๋อไปหยิบมา
เพื่อนกูกระตุกวิ่งเลย
โอ้
เป็นไงเพื่อนกูกระตุกวิ่งเข้าโรงเรียนเลยได้ทั้งแผงเลยสัตว์
วิ่งราวแต่เด็ก
พี่ส่วนครับพาปิงมาสวัสดีครับพี่
พี่สวนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไอ้เหี้ยหน้าเลีย
เอา
เหี้ยนี่เลียไม่หยุด
เอา
ดิจิมอนอ่ะรุ่นแรกอ่ะอันนั้นเล่นสนุก
ไอ้โทนี่
แล้วพอมันทำธรรมก๊อตรุ่นสองอ่ะเอ้ยธรรมก๊อตดิ
ครับพี่ครับ
คืออย่างนี้คือเขาแบบ
ครับ
หัวช้างหัวช้าง
หืม อะไรนะครับบอส
บ้านเขาอยู่หัวช้างเหรอครับ ช้างสามเสียนแล้วนะ
ใช่ป่าวะแปน
หรือว่า สะพานหัวช้าง
ไม่สะพานหัวช้างเออราชเทวีค่ะราชเทวี
แล้วตอบ
สะพานหัวช้างสะพานหัวช้าง
มันอยู่ในเมืองแล้วมันอยู่ในเมืองไงเลยพี่
พารากอนไปพอเอ้ยโทนี่
ไม่เคย
ครับพี่
เดินหน้า
ราชทีวีมันอยู่ตรงโคโค่ปะ
เราไปพารากอนกันไหมปวดหลังว่ะโอ้ยไอ้ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่
พี่ไปผมไปได้อยู่แล้วครับพี่เลิฟไม่มีปัญหา
งั้นกูไปไอ้บิลลี่ไป
ไม่ไปผมไม่
<laughs>
แต่ว่าไอ้แต่โทนี่ต้อง
ไปครับ ผมขอไม่ไปดีกว่า
พี่บิลลี่
เข้าใจนะว่าพี่ไปแล้วแบบพี่แบบมึงก็รู้ว่าพี่เหนื่อยง่ายพี่ต้องกลับก่อนเข้าใจไหม
โอ้โห
พี่บิลลี่
ฮะ
ไป
นั่งสูบเนื้อไหมพี่
โอ้ยน้องไม่มีใครเขานั่งกันหรอกส่วนใหญ่อะเขายืนกันนะเขายืนกันทั้งนั้นแหละน้อง
ไม่ทำหรอกยืนตรงนั้นน่ะ ยืนลากกันทั้งนั้นน่ะแล้วก็ค่อยไปกลับไปนั่ง
อืม
ถูก
นั่งเหลืองเหรอ
โอ้ย คือนั่งอยู่ข้างๆบิลลี่นี่คือได้ยินเสียงนะ บุ๊บ
ท่อครับถึงท่อ
บุ๊บ แล้วเสร็จปุ๊บก้นทะลุเลย
นั่ง เวลามันนั่งอะอากาศไม่ถ่ายเทตอนยืนหลังมันตรงไงปอดมันแผ่
ปอดมันทะลุนะปอดมันเพียว
เย็ดเย็ดเย็ดแรงดูดแม่
ใช่
ปอดมันแข็ง
งโฟจัดแรงดูดแม่งโฟจัด
ยังไงดูสาระไม่ได้เลย
มันดึงได้ตึงสุดแล้วตอนยืนอะ
<laughs> แล้วพี่ตีกับบีจีพี่ตีบีจีเหรอไม่เป็น
เขาไม่เล่นด้วยไม่มีใครเล่นด้วยแก๊งที่เล่นด้วยกันอ่ะไม่มีใครเล่นด้วยเลยแก๊ง
เออ เออเออตีมันนั่นอยู่
อ้าวทำไมอ่ะ
ที่แบบพอๆกันอ่ะ
เอ้ยผมคุยอะไรนี่ไม่ให้เวลาฟูแลบ้านมันอะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวรอก่อนเพราะว่าการกินมันมี
ไม่เขา
meeting วันที่2 ถึง 5ด้วย
มันก็จบแล้วมั้งพี่ของพี่อะ
ไม่เขาไม่เล่นด้วยมันก็ยื่นไปก่อนดีจริงเมื่อล่ะเขาปัดเขาก็เสีย
เออทางงานของพี่น่าไม่มีอะไรละ
เออก็ทำเหมือนGC
เงิน
อะพี่ที่แบบว่าทำเหมือนพวกผมอะ เออทำมาเลยแผนพังหมดเลยหมดเลยเก้าอี้จะทำ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ใช่เหรอ
เออ
GC ยื่นมึงเหรอไอ้โทนี่
ใช่ครับบอส
กูจับต้นชนปลายถูกแล้วเพราะอะไร
เมื่อวานเนี่ย
กูรู้แล้วเพราะอะไรเพราะมึงเป็นผู้ดูแลที่ปรึกษาบ้านนี้
อ๋อ
เอาไปหนักอยู่พี่สกอร์0
ผมก็ว่าแล้วคารวะเลย
เป็นไง เป็นไง
แล้วใครโดนเมื่อวานว่าใครโดน
ไอสัตว์
สกอร์ศูนย์ครับพี่เลิฟ
ไอเหี้ย
ฝั่งนู้นเหรอ
ใช่ครับพี่
ไอบิน เชอร์ล็อกโฮมยังสู้เชอร์ล็อกสวนไม่ได้มึงคิดว่าไง
ครับนะ <laughs> ว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับผมว่า
จริง ไม่มาเต็ม
เออตอนแรกมันก็อาจจะไม่ใช่แต่ตอนนี้อาจจะใช่ก็ได้ตอนนี้กำลัง
ไอ้มันคือไอ้เหี้ยมันเป็น
ปวดหัวนะ
เริ่มคิดเหรอ
เหตุผลที่คิดออกเว้ย
เริ่มคิด
เออ
ทำไมต้องเป็นซิกซิกอะจริงไหมล่ะ
นั่นแหละดิ
ทั้งที่ปรึกษาทั้งผู้ดูแลบ้านด้วยจริงไหมล่ะ
ไม่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งครับถ้ามองในอีกมุมหนึ่งก็คือ เขาเคยชนะซิกซิกมา
เขาเลยมา
อืม
ผม
กดเหรียญต่อไง
แล้วผมมาได้ข่าวมาว่าเขาจะตีกับนากาซากิซึ่งนากาซากิตอนนี้ฟอร์มกำลังมาผมแค่คิดว่าเขาน่าจะมากำลังใจก่อนแต่โดนซิกซิกตบกลับไปแค่นั้นเอง
อ๋อกำลังใจ กำลังใจเหรอ
ถูกอันนี้คือแค่ในมุมมองในแบบมุมมองของผมนะ
อ๋อแต่
แต่ถ้าเกิดเรื่องอื่นผมไม่รู้
ในมุมมองกูอะคือกูมองอย่างเงี้ยแหละ
<laughs>
<laughs> ไม่อ้อมเลยเหรอ
ไม่อ้อมไม่อ้อมเหตุผลของการยื่นในครั้งเนี้ยคือลูกกูแค่นั้นเอง
ไม่เกี่ยวป้าหนูไม่เกี่ยว
ก็คือลูกกูแล้วก็ที่ปรึกษาของบ้านนี้คือนักโทษของบ้านนี้
ไม่เกี่ยวค่ะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย
จริงไหมล่ะ มันจะมีอะไรที่บังเอิญประจวบเหมาะขนาดนี้ผมแม่งก็สีเดียวกัน
เออ ก็จริงนะ
อืม
แต่ก็ยื่นอีกได้นะถ้าคาใจปลดไอซียูก็ได้เดี๋ยวไปยื่นเอง เผื่อได้ยิน
เอออืม
ผมช่วงนี้ผมคาใจกับการเตรียมมากเลยบอส
แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ต้องอยู่ที่ว่าใครไปหัวช้างได้ไวกว่ากัน
ไม่ทำอะไรครับบอส
อ๋อ พูดเฉยๆพูดลอย
วันนี้ไม่ตีคู่เดียวด้วยบอสแล้วจะกล่าวประมาณไหนอะบอสได้กำหนดวันไหนยัง
ๆประมาณไหนเหรอโอ้โหต้องถามหลังบ้านเลยว่ะพี่แม่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะจริง
อยากเป็นโจรแล้วดิบอสตอนนี้ไม่ค่อยได้ปล้นใคร
อืม ปล้นอย่างอื่นก่อนดีกว่าปล้นอย่างอื่นก่อนดีกว่า
เรียกว่าไม่ได้ปล้นเลยดีกว่า
ปล้นอย่างอื่นก่อนดีกว่า
ปล้นใจเหรอครับบอส
อืมอย่าใช้คำนั้นเลยมันดูฟังแล้วแบบแปลก
อ๋อปล้นอะไรครับ
ๆปล้นความรู้สึกดีๆที่มีให้กันดีกว่า ปล้นใจมันเด็กใช้
อ๋อโอเคครับ
อื้อหือ
รักพี่สวนครับ
อะไรของมึงเนี่ยไอ้บ้ามึงเบรกฟิลอีกแล้วอ่ะว่ามาว่ามา
<laughs>
รักพี่สวนครับ
เออโอเคอ่ะ
รู้กันครับพี่
รู้กันอะไร กูไม่รู้อะแต่ยังไงลูกกูอะกับน้องกูอะไปกันรอดแค่นั้นแหละกูฟันธง จริงไหมล่ะแต่เพียงแต่ว่าน้องกูก็อาจจะต้องดูแลหนักหน่อยอะ
ทำไมครับบอส
โอ้ วันหนึ่งไม่รู้ต้องใช้ซับมันกี่ลัง
ป้าป้าป้า ก็ใช้นีเวียแล้วไงป้าหน้าไม่มันแล้วเนี่ยเห็นไหมล่ะ
อ๋อโอเค
เออ
พาไปไอ้นี่ด้วยนะโทนี่พาไปแบบ ไปจัดการเรื่องหน้าม้าด้วยนะเข้าใจปะ
ทำไมอะป้า
เดี๋ยวมึงจะรู้เหตุผลกูเอง ว่ามันขึ้นไปเยอะเกินไป
ป้า ป้าหนูเป็นโรคนะเนี่ย
นิดนึงลูกเข้าใจปะล่ะเอ้าชอบคนเลียเหรอจริงปะล่ะชอบคนใส่หน้ากากเข้าหาเหรอป้าไม่ใช่ป้าไม่ใช่หัวเถิกก็คือหัวเถิกลูกยอมรับไปเถอะ
ไม่ ค่ะ
ตรงๆก็คือตรงๆเนาะ
อืม
อืม
แต่
จริง
ค่ะ
ผมไม่ใส่หน้ากากนะครับพี่
หัวเถิกแล้วไง
แต่มึงเลียครับเพื่อน
หัวเถิกแล้วไงเดี๋ยวก็มีผัวเหมือนกันอ่ะจริงปะล่ะ
ถูก
โอเคค่ะป้า
อืม นะจุดนี้เฮียไม่ไหวแล้วเฮ้ยโทนี่คุยเป็นเพื่อนลูกกูไปก่อนนะไอ้น้องเดี๋ยวพี่ไปขี้ก่อนเดี๋ยวมา
อ่ะ ครับบอส ไอ้บ้ามึงคุยดิเพื่อน
สวัสดีครับคุณเจแปน
สวัสดีค่ะ
เข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ทำอะไรอยู่
ยืนอยู่ค่ะ
กินข้าวหรือยัง
กินแล้วค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนจะ
อร่อยไหม
อืมเฉยๆค่ะ
ใช่เหรออิ่มไหม
อืมอิ่มค่ะ
ค่ะ
กินข้าวคนเดียวมันเลยไม่อร่อยหรือเปล่าครับ
ก็อาจจะใช่ค่ะ
ไอ้บ้าไปกินเป็นเพื่อนเขาดิ
เพื่อนกินไก่อยู่
อ๋อ
และบามกินไปเรื่อยด้วย
<laughs> ไปถึงกับข้าวเพื่อน
ใช่เหมือนข้าวกินไปเรื่อยกิน
มันกินทุกอย่างเลย
โอ้ยพี่เรารักน้ำเลยอ่ะ
ทุกบ้าน
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
กินไปเรื่อยอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เรารักน้ำเอ้ยเสียง
เสียง YouTube อ่ะไอ้บ้า
YouTube เสียง YouTube แหละ ใช่ไหม อืม
พี่เจแล้วพี่ตีใครไปไหนพี่รับ
ผมว่ายาวครับไม่มีแล้ว อ้าว
อะ ไทยอ่ะ
อีเหี้ยเป๋อ
ศิลาคอนเนล ไอเปิดเหรอ
ใช่เป๋อ
เลี้ยงเสียตังค์เล่น
3 ล้าน หนักกว่าเดิมพันอีก งดเดิมพันงดเดิมพันอีกยาวเลยมึง
<laughs>
บอกแล้วอย่าทำอะไรไม่ดีปีเตอร์มันจับตาดูอยู่
พี่หลงคือตอนนี้เรารอฝั่งนั้นใช่ไหมครับพี่เลิฟ โอเคครับพี่เขายังไม่ออกตู้กันเหรอ <laughs> หลายแป๊บแล้ว หมดตู้แล้วมั้ง เออ ถ้าถามคุณลิชาครับทำไมถึงมาดูแลบ้านติ๊กๆได้ครับให้ถามดิ
อ๋อพอดี เหมือนวันนั้นที่มีประมูลผู้ดูแลบ้านครั้งแรกวันนั้นอะของผมไม่มีใครเลือกแล้วพอดี
ครับ
อาแลบมาเห็นผมพอดีเห็นว่าเออผมยังว่างอยู่อาแลบก็เลยแบบ
เออ
ชวนมาเป็น สภาผู้ดูแลบ้าน
อ๋อ
CPC
โอ้ยสบายได้สีมาอย่างงี้
น้อยใจไหมครับอย่างนี้
สนใจ
อ๋อ
ขอความรู้สึกแรกเลย
ไม่น้อยใจครับไม่น้อยใจ
เดี๋ยวตอนถ้าสมมติถ้าดูไว้ได้บ้านใช่ป่ะพี่บินผมว่าจะหาอะไรเล่นหน่อยประมูลสภาทุกคนมาอยู่กับเราไป
อะไรวะ เอาไปจะพี่อะไรวะ
อ้าวทำไมอะ
โอ้เวลาโดนบุกบ้านโอ้โหสภาแค่สภาก็ชิวแล้ว
พี่ พี่ไม่เคย พี่ไม่เคยเห็นสภา 30คนอยู่บ้านเราอะผมอยากเห็นเว้ย
เออ น่าสนใจนะ
ถือว่า airdrop บ้านเราไปบุกบ้านทั้งหมดเลย
ไอ้ดอกบ้านโคตรสบายอ่ะ
ให้ไอ้สภากันบ้านอย่างเดียว
ก็จริงนะน่าสนใจว่ะอันนี้
ใช่ไหมล่ะพี่
ไม่เคยไม่ใครเคยทำด้วย
ว่างด้วยอะเราว่างด้วยอะประเด็นอะ มึงคิดสภาพดิมา airdrop บ้านมาจ้ะ
เออชิวเลยอะ
70 คน สภาเอามาสภาสัก40คนก็ได้อะ40คนกันบ้านให้เรา40คนไปบุก
ไม่ทิ้งไว้บ้านสักสองคนอะไรเงี้ยเก็บ
เออ
เนี่ยเอาเสไปยืนหน้าบ้านเราอ่ะคนก็กลัวแล้ว
ก็กลัวแล้วถือว่าใครจะกล้าแตะเสวะ
เออ
เออ
เอาเสไปยืนหน้าบ้านเราจบแล้ว
รออะไรอ่ะ
เด็กมาหมอบหมดอ่ะ อุ้ย
เอ้ยอะไรอะ
ไอ้มันอะไรเนี่ยมันไอ้นี่มันอะไรโอเวอร์นี่
บอดเวย์
เออไอ้ไมเนอร์เนี่ยไอ้ไมเนอร์แฟร์เพาไง
มันเนี่ย
รี
ออก
อ่
โฮปบ
แกงเปล่า
า
อยเบย์ดอกจิก
ออกแก๊งเหรอ
ออกแกงเปล่า
ออกแก๊งเหรอ ไม่น่านะ
ออกแก๊งหรือเปล่าพี่
ออกแก๊งไปไหนเดียวอ่ะ
ออกอาจจะออกแก๊งเปล่า
ถ้าออกแก๊งเฉยๆก็ไม่น่าไอ้นี่ปะ
ไหนออกแก๊งเห็นปะซียูแล้วนะ ย่อยปืนหรือเปล่า
เออเป็นไปได้อาจจะย่อยปืนไปเป็นหลังบ้านเหรอ
หลังบ้านนะพี่
ไม่เป็นหลังบ้านเหรอท่านี่
ใช่ใช่ไม่หลังบ้านก็เลิกเล่นนะพี่นี่แค่นี้
อยากรู้ว่าต้องถามปะวะ
แต่น้อยแต่หน้า หลังบ้านก็น่าจะแบบเหมือนไอ้นั่นบ้านที่ออกมาตอนแรกอะ
อยู่นี่แหละเดี๋ยวโทรเอา
ที่เอาตะกัว
เอ้ยน้อง นะ เกิดอะไรขึ้นวะ ไปไหนอะ อ๋อช่วงหลังบ้านอ๋อโอเคโอเคโอเคเรื่อง
หลังบ้านพี่หลังบ้านถูกแล้วครับ
โอเครู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง หลังบ้านหลังบ้าน
อืม แล้วมาตั้งนามสกุลทุกคนเลยอ่ะ
หน้าบ้านหน้าคนเยอะมั้งพี่น่าจะเป็นฝ่ายเก็บของอะไรพวกนี้พี่ประมาณนั้น